มีคำถามมากมายนะครับว่าบาร์โค้ดคืออะไรมีประโยชน์อย่างไร แล้วต้องการใช้ระบบบาร์โค้ดเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ระบบบาร์โค้ดคืออะไร อยากอธิบายแบบนี้ครับ ถ้าเรามีข้อความที่เป็นตัวอักษรหรือตัวเลข และต้องการพิมพ์ผ่านโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ จะเป็นการยากถ้าเราจะต้องพิมพ์ข้อความที่ยาว หรือตัวอักษรที่ยาวนะครับ อาจจะต้องใช้เวลามากนะครับ ก็เลยมีเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ โดยการเอาข้อความเหล่านั้นนะครับ แปลงเป็นแท่งบาร์โค้ด ซึ่งมีหลาย format นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดแท่ง QR Code หรือ format อื่นๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเครื่องอ่านนี่แหละอ่านรูปบาร์โค้ดที่ได้นะครับ แล้วมันก็จะทำหน้าที่แทนแทนการพิมพ์ของเราโดยตรง แล้วส่งผ่านเข้าแอปพลิเคชัน ประโยชน์ของการใช้ระบบบาร์โค้ดข้อแรกนะครับ ลดความผิดพลาดของการพิมพ์ข้อความนะครับ ข้อที่สองช่วยลดเวลาในการพิมพ์ข้อความที่ยาวนะครับ แล้วก็สุดท้ายสามารถสแกนและส่งผ่านข้อความนะครับ เข้าสู่แอปพลิเคชันได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว ถ้าต้องการใช้ระบบบาร์โค้ดต้องเตรียมหรือต้องมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยต้องมีดวง QR Code หรือดวงบาร์โค้ดต่างๆนะครับที่ใช้สแกนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีใน packaging หรือว่าในบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับ ในกรณีที่ไม่มีเราต้องมีแอปพลิเคชันในการพิมพ์ตัวบาร์โค้ดแล้วก็ QR Code นั้นๆนะครับ ข้อต่อมาก็คือเครื่องสแกน ท่านต้องมีเครื่องสแกนเพื่ออ่านข้อความนะครับ แปลงจากรูปบาร์โค้ดที่เป็น QR Code หรือบาร์โค้ดแท่งเนี่ยแหละแปลงกลับมาเป็นข้อความหรือเป็นตัวอักษรนะครับ และข้อสุดท้ายก็คือต้องมีแอปพลิเคชันในการส่งผ่านข้อมูลที่เราสแกนได้นะครับ เข้าไปใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการชำระเงิน โปรแกรมการเบิกจ่ายสินค้าคงคลัง โปรแกรมขายหน้าร้าน